กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เขาได้เผยแพร่สาระความรู้การ ป้องกันแมงกระพรุนพิษและการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากแมงกระพรุนนะครับ ซึ่งในการไปเล่นน้ำทะเลช่วงฤดูมรสุมก็คือกรกฎาคมถึงตุลาคมของทุกปีเนี่ยจะมีการระบาดของแมงกระพรุนพิษนะครับ สำหรับการป้องกันทำอย่างไร การป้องกันก็มีข้อแนะนำ6ข้อด้วยกัน 1. จะต้องสวมเสื้อผ้ามิดชิดตลอดเวลาเล่นน้ำ เช่น เสื้อแขนยาวขายาวแนบตัว 2. ก่อนลงเล่นน้ำควรตรวจสอบตำแหน่งของสถานที่ปฐมพยาบาล จุดวางน้ำส้มสายชูก่อนว่ายน้ำ 3. ปฏิบัติตามป้ายเตือนตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเคร่งครัด 4. ไม่ควรลงเล่นน้ำหลังฝนตกตอนกลางคืน 5. เล่นน้ำในบริเวณวงล้อมตาข่ายกั้นแมงกระพรุน 6. คอยสังเกตแมงกระพรุนขณะว่ายน้ำและระวังแมงกระพรุนเกยตื้น ส่วนวิธีการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับมีอยู่ด้วยกัน7ข้อ 1. นำผู้บาดเจ็บขึ้นจากน้ำห้ามทิ้งผู้บาดเจ็บอยู่คนเดียวเพราะอาจจะหมดสติและเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ 2. เรียกให้คนช่วยและโทรหมายเลข 1669 3. ห้ามขัดถูบริเวณที่สัมผัสหนวดแมงกระพรุน 4. ราดบริเวณที่สัมผัส ที่ไปถูกแมงกระพรุนด้วยน้ำส้มสายชูนานอย่างน้อย30วินาที 5. ห้ามใช้น้ำจืดและแอลกอฮอล์ราด 6. ถ่ายรูปหรือจดจำลักษณะแมงกระพรุนที่สัมผัส 7. หากผู้ได้รับบาดเจ็บหมดสติก็ให้ทำ CPR ทันทีและรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับนี่คือวิธีการป้องกันและการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากแมงกระพรุนพิษนะครับซึ่งคุณผู้ชมถ้าไปเล่นน้ำทะเลในช่วงกรกฎาคมถึงตุลาคมเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับและในช่วงนี้เป็นช่วงของการระบาดของแมงกระพรุนพิษนั่นเองนะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขาได้แนะนำ10วิธีป้องกันโรคอัลไซเมอร์ สำหรับวิธีการดูแลตนเองเพื่อป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับก็มีข้อแนะนำดังนี้ ควรจะบริหารสมองหรือทำกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาสมอง โดยการพบปะผู้คนและมีกิจกรรมทางสังคมที่มากกว่าการใช้สื่อออนไลน์และคอยดูแลสุขภาพจิตไม่เครียดลดโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้า ออกกำลังกายต่อเนื่องและสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาที ตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อเฝ้าระวังโรคประจำตัวที่อาจจะเกิดขึ้น มาใหม่นะครับรวมถึงควบคุมโรคประจำตัวที่เป็นอยู่เดิมโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันสูงและไขมันในเลือดสูง รับประทานอาหารสายสุขภาพให้ครบ 5 หมู่ ควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนให้มีดัชนีมวลกายไม่เกิน 30 หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ นอนหลับพักผ่อนให้มีคุณภาพการนอนที่ดีนะครับ ฝึกสมาธิตามแนวพุทธศาสนาหรือตามแนวทางอื่นๆที่ถนัด เลี่ยงมลพิษทางอากาศ PM 2.5 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยหรือใช้เครื่องกรองอากาศ ระวังอุบัติเหตุที่ส่งผลกระทบต่อสมองทั้งในวัยหนุ่มสาวและผู้สูงอายุ ระวังเรื่องการหกล้มในผู้สูงอายุเพราะอาจจะทำให้ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน ดูแลหูและการได้ยินหากมีอาการหูตึงควรใส่เครื่องช่วยฟังนะครับนี่คือ10วิธีในการป้องกันอัลไซเมอร์ เป็นการดูแลตนเองเพื่อป้องกันและก็ชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะครับซึ่งเขาเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในคลิปนี้เรามาทำความรู้จักโรคพยาธิใบไม้ในตับกันนะครับซึ่งกรมควบคุมโรคได้เผยแพร่สาระความรู้ ในเรื่องนี้นะครับสำหรับโรคพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น3ระยะก็คือระยะแรกระยะปานกลางและระยะที่มีอาการรุนแรงนะครับ ระยะเริ่มแรกเนี่ย ก็จะมีอาการแน่นท้องท้องอืดปวดหลังอ่อนเพลียผอมลงเบื่ออาหาร เจ็บในท้องบริเวณใต้ชายโครงใต้ลิ้นปี่ ออกร้อนที่หน้าท้องชายโครงขวาและหลัง ท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะครับนี่เป็นอาการในระยะเริ่มแรก ต่อมาเป็นอาการระยะปานกลางก็จะมีอาการตับโตถุงน้ำดีโตดีซ่านตัวเหลืองตาเหลือง อาการในระยะรุนแรงนะครับก็จะมีไข้น้ำหนักลดท้องมานเท้าบวม ตับโตและกดเจ็บตัวเหลืองตาเหลือง อุจจาระสีซีดหรือเทาปัสสาวะสีเข้ม ทางเดินท่อน้ำดีโป่งพองเกิดเป็นมะเร็งท่อน้ำดีหรือเชื้อโรคจากท่อน้ำดีเข้าสู่กระแสเลือดเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ วิธีการป้องกัน 1. กินอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดเกล็ดขาวเนี่ยต้องปรุงให้สุกเสียก่อนด้วยความร้อนนะครับถ้าเป็นปลาน้ำจืดนะครับที่มีเกล็ดสีขาวจะต้องปรุงให้สุกเสียก่อนด้วยความร้อน 2. ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดก่อนปรุงอาหารก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายอุจจาระ 3. ถ่ายอุจจาระลงในส้วมและทิ้งสิ่งปฏิกูลให้ถูกสุขลักษณะเพื่อป้องกันไข่พยาธิแพร่กระจายสู่สิ่งแวดล้อม 4. ส่งอุจจาระตรวจหาไข่พยาธิและอัลตราซาวด์หามะเร็งท่อน้ำดีในผู้ที่มีความเสี่ยงอายุ 40 ปีขึ้นไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านอย่างน้อยปีละ1ครั้ง 5. กินยารักษาเมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อโรคพยาธิและเลิกกินปลาดิบหรือปลาสุกๆดิบๆนะครับนี่เป็นวิธีการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ในตับนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือลักษณะอาการของโรคพยาธิใบไม้ตับนั่นเองนะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับ7ความเชื่อเรื่องยาที่คนมักจะเข้าใจผิดนะครับ7ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องยามีอะไรกันบ้าง 1 ก็คือ มีความเชื่อว่ายาฉีดเนี่ยมักจะดีกว่ายากิน เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะตัวยาชนิดเดียวกันประสิทธิภาพในการรักษาโรคนั้นเท่ากัน 2. ยาทุกชนิดควรเก็บในตู้เย็น ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ยาแต่ละชนิดนั้นมีความคงตัวต่างกันควรจะเก็บยาตามคำแนะนำบนฉลากของยา 3. กินยาดักไข้เอาไว้ก่อนจะได้ไม่ป่วยเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะการกินยาโดยไม่มีอาการไข้จะทำให้ร่างกายนั้นได้รับสารเคมีเข้าไปโดยไม่จำเป็นและก็อาจจะมีผลข้างเคียงจากยาได้ 4. ยาทาภายนอกให้ทาเยอะๆทาบ่อยยิ่งดี เป็นความเชื่อที่ผิดไม่ควรทำเพราะจะเพิ่มอันตรายจากผลข้างเคียงของยาและอาจเกิดการระคายเคืองบริเวณที่ทา 5. ใช้ยาที่มีฤทธิ์แรงเพื่อจะได้ผลการรักษาที่ดีกว่าก็เป็นความเชื่อที่ผิดหากร่างกายตอบสนองต่อขนาดยาปกติดีแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาแรง 6. ยาของไทยประสิทธิภาพน้อยกว่ายาต่างประเทศเป็นความเชื่อที่ผิด ยาทุกตัวที่วางจำหน่ายนั้นจะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบมาตรฐานการผลิตจึงมีประสิทธิภาพการรักษาเช่นเดียวกันหากใช้อย่างถูกต้อง และ 7. ปัสสาวะเปลี่ยนสีแปลว่ายานั้นออกฤทธิ์ดี ก็คือไม่เสมอไป ปัสสาวะเปลี่ยนสีนั้น สีจากยานั้นมี 2 แบบ 1. ปัสสาวะเปลี่ยนสีจากการที่ยาถูกเปลี่ยนแปลงในร่างกาย มักไม่ก่อให้เกิดอันตราย 2. ปัสสาวะเปลี่ยนสีจากผลข้างเคียงของยา ซึ่งบ่งบอกถึงอันตรายหรือความผิดปกติอื่นร่วมด้วย และทั้ง 7 ข้อนี้ก็คือความเชื่อที่เป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับยานั่นเองนะครับ